สวัสดีครับ ก็มาถึงคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับเทคนิคการใช้ TSD หรือว่า Tips and Trick นะครับ สำหรับคลิปนี้ พอดีว่ามีหลายคนถามเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยอยาก ทำคลิป ให้มันเคลียร์ไปเลยว่ามันมันมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ก็คือ ปัญหาที่พบก็คือเรามีเลเวลที่อยู่ใกล้กันแบบนี้เป็นแบบ เลเวล เล่นระดับนะครับ ก็อย่าง อย่างไฟล์นี้ไฟล์ตัวอย่างก็จะมี เลเวลอันนี้นะครับที่ระดับเอ่อเท่าไหร่ สามเมตรนะครับ กับระดับบน สามจุดห้า เมตร ผมก็ทำระดับ แยกกันคนละระดับอย่างนี้ไปเลยนะครับ จริงๆนะถ้าเกิดระดับมันมันไม่ ต่างกันมากเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีเล่นกับ offset ของพื้นเอานะครับ ก็คือคลิกที่พื้นตรงนี้ มันจะมีคำสั่งตรงนี้ครับ override slab depth นะครับ ผมสามารถ ใช้ vertical offset เนี่ยเปลี่ยนแปลง ตัว ค่าระดับของพื้นได้นะครับ แต่ว่าการเล่นตรงนี้มันจะไม่มีผลกับ ตัว analysis model นะครับ analysis model มันจะเป็นระดับเดียวกัน แต่ถ้า เราแยกระดับไปเลยเนี่ย ถ้าเราคลิกมาที่ solver view นะครับ ตรงนี้คือ analysis model analysis model มันจะแยก level กันให้เลยนะครับ แต่แต่นะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือ อกลับมาดูตัว structural view ก่อน ปัญหาที่เกิดก็คืออ่ามันมีคานตัวนี้ถูกไหมครับ คานตัวนี้ ตามหลักความจริงเนี่ย มันต้องรับพื้นทั้งชั้นระดับล่างกับชั้นระดับบนถูกไหมครับ แต่ว่า ในทางปฏิบัตินะครับ ในโปรแกรมเนี่ย มันมองคานตัวเนี้ย เราจะเห็น reference line ใช่ไหมครับ ที่มี node อยู่สาม node เนี่ย ที่มี node อยู่สาม node ตรงเนี้ย มันมองคานตรงนี้เป็นแค่ line element ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราลองดูใน solver view ที นะครับ เราจะเห็นคานตัวเนี้ย นะครับ คานตัวเนี้ยมันอยู่ที่ระดับบน หรือหรือใครเขียนที่ระดับล่าง มันก็จะอยู่ระดับล่างนะครับ มันจะไม่อยู่ระดับบน เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า คานตัวเนี้ย มันรับแค่พื้นชั้นใดชั้นหนึ่งเท่านั้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองรันให้ดู อันนี้ผม ผมใส่ load ตัว dead load ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็ live load ไป สองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับ เดี๋ยวผมสร้าง load combination ก่อน ไปที่ load combination นะครับ generate อ่า next นะครับ ผมเอาเคสเดียวคือ เคสนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ dead load กับ หนึ่งจุดเจ็ด live load แล้วก็ finish เลย โอเคครับ เสร็จแล้วผมจะลอง run ดู เคลียร์ก่อน อ่ะ validate ก่อนนะครับ แล้วผมก็ run analyze all static อ่ะ ทีนี้ผมมาดูที่ result view นะครับ ดูที่ result view อันนี้พอดีผมมีตัดมีเสริมเหล็กบนไปด้วย ลองลองเล่นดูก่อนหน้านี้นะครับ result view เดี๋ยวผมปิดตัว patch ตัวนี้ก่อน slab patch อ่าแล้วผมมาดู bending moment นะครับ bending moment อ่าเห็นไหมครับ ก็คือคานตัวนี้มันก็รับน้ำหนักแค่พื้นชั้นบนนะครับ มันไม่ได้รับน้ำหนักพื้นชั้นล่าง เพราะฉะนั้นมาดูตัว deflection ของพื้นกับคาน เห็นไหมครับ พื้นชั้นล่างเนี่ยแอ่นลงไปแบบนี้เลยลองเปิดแอนิเมชันดูอ่าก็คือคานเนี่ยมันมันไม่ได้มารับพื้นชั้นล่างนะครับ ทีนี้ทำยังไง มันถึงจะใช้คานตัวนี้มารับพื้นชั้นล่างด้วยนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็อาจจะโมเดลเป็นเป็น wall ไปเลยใช่ไหมครับ แต่มันปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอีกอีกทีหนึ่งก็คือพอโมเดลเป็น wall ปุ๊บมันก็แข็งไปนะครับ แล้วเราก็จะไม่มันจะไม่ได้เหล็กเสริมเป็นคานเหมือนที่เราต้องการ มันจะเป็นเพราะ wall มันจะเป็นตัว finite element ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ในในคู่มือนะครับ ในตัว Help ของ ที เอส ดี เนี่ยเขาแนะนำไว้เดี๋ยวผมปิด ปิด load ก่อนนะครับก็คือให้เราใส่เป็นเหมือนกับ dummy เป็นคาน dummy เข้าไปนะครับ โดยที่ให้มันไม่มี density คือไม่มีความหนาแน่นนะครับ มันก็จะมีเขาเรียก zero density นะครับ มันก็จะไม่มีน้ำหนัก แล้วมันก็จะไม่ไปรวมใน self weight ด้วยนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะโมเดลคานหลอกเนี่ยหรือ dummy dummy beam เนี่ยที่ระดับล่างนะครับ เพราะระดับบนเรามี beam ของจริงแล้ว ทีนี้เวลาโมเดลถ้าเกิดมันมีคานมาบังอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานยากนะครับ ผมก็จะปิดตัวอ่าผมไม่ได้ปิด ผมจะปิดตัว geometry ของคาน ผมคลิก scene content นะครับ ตัวนี้ scene content แล้วผมเลือก concrete beam ครับ ที่ property ด้านขวาผมเลือกปิด geometry ออกไป อ่า มันจะเหลือแต่เส้นๆ เป็นเส้น reference line นะครับ อ่ะ ผมจะเริ่มโมเดลตัว analysis element นะครับ ก็ไปที่โมเดลนะครับ เลือกตัวนี้ analysis element นะครับ อ่า แล้วก็คลิกตรงนี้ อ่า มันจะมี analysis element เขียวๆโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราต้อง define มันให้เป็น zero density นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปไปตั้งค่าใน material ก่อนนะครับ ว่าเรามี zero density อย่าง อ่า เราไปที่ home นะครับ material นะครับ แล้วก็มาดูที่ material ตรงนี้ ไอตัว zero density เนี่ย เราต้องไปตั้งในหมวดที่เป็น general นะครับ general อ่า อันนี้ผมตั้งไว้แล้วเป็นเป็น null นะครับ null ตัวนี้ ลองมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็เห็นไหมครับอ่า density เป็นศูนย์ไปนะครับ ค่า e ตัวนี้ผม ผมทำงานกับคอนกรีต ผมก็เอาค่า e ของคอนกรีตมาเลียนแบบนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ไม่มีผลอะไรหรอก ตัวนี้เป็นค่าที่คอนกรีตใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนค่า G นี่ไม่ได้ใช้มันก็จะเป็นเทาๆ แล้วก็ไอ้ค่า thermal expansion ก็เป็นศูนย์ไป เพราะมันไม่มี property อยู่แล้วนะครับ ก็เราสร้างไว้ในหมวด general นะครับ ตั้งชื่อว่า null แล้วแต่เราเลยนี่ตั้งชื่ออะไรก็ได้ นี่ผมตั้งชื่อว่า null จะได้เข้าใจว่ามันคือเป็น dummy นะครับ โอเค กดโอเคไป อ่ะ กลับมาที่ตัว analysis element เรานะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องเปลี่ยนตรง material type เนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็น general นะครับ แล้วตรงเกรดตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเป็น null นะครับ ทีนี้ค่า A เอ เอ็กซ์ นี่หมายถึงว่าค่า A ตามแนวแกน ก็คือค่า A หน้าตัดนั่นเองนะครับ เป็นค่า A ที่มันเอาไปคิดพวก axial force กับ torsion นะครับเเดี๋ยวผมลองก่อน ผมลองให้เป็นหนึ่งมิลลิเมตร อันนี้หน่วยเป็นเซนใช่ไหมครับผมให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เซนนะครับ A parallel to minor ก็คือค่า A ตามที่มันมันเอาไปคิดโมเมนต์กับ shear ตามแนวแกนแกนหลักนะครับ ผมก็ให้มันน้อยที่สุดเลย คือโปรแกรมมันห้ามให้เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ค่า I ค่า I ผมต้องการให้มันตัวนี้เป็นคานเป็นคานหลอกใช่ไหมครับ เราต้องการค่า I มันไป ไปเยอะที่ตัวคานหลัก เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า I ผมก็ให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ทั้ง I major I minor แล้วก็ I axial ด้วยคือ ไอ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น I ของ torsion นะครับผมให้มันน้อยๆหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้ยังไม่หมดนะครับ เราต้องทำทำตัวลิงก์ตัวหนึ่งมาลิงก์กับตัวคานจริงๆของเรานะครับ เราก็ไปที่โมเดลเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเป็น element นะครับ เป็น beam ไปไม่เป็นไร ตรงนี้เราตั้งค่าเป็น general นะครับเกรดเป็น null เหมือนเดิม ทุกอย่างลอง เป็นหนึ่งอ่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับให้มันน้อยๆไว้ ทีนี้ค่า i ของตัวลิงก์เนี่ยจะต้องมากหน่อยเพราะว่า มัน เราไม่ต้องการให้มันขยับซ้ายขยับขวาหรือว่าโก่งโก่งตัวหรือว่ามีการหดตัว อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไปเลยเป็นหนึ่ง e สิบไปเลยนะครับหนึ่งคูณสิบยกทั้งอ่าหนึ่งคูณสิบยกทั้งสิบนะครับทั้ง i x i i minor i major นะครับ หนึ่ง e สิบนะครับ หนึ่ง e สิบ นะครับ โอเคอันนี้ลองมา วาดนะครับ ผมก็วาดสัก ห้าตัวนะครับ ที่จุดกึ่งกลาง span หนึ่งตัว นี้ ครับจุด เท่าไหร่หนึ่งส่วนสาม หนึ่งตัว หนึ่งส่วนสี่ทั้งหนึ่งตัวนะครับ ตาม node ที่มัน ไกด์มาให้เรานี่แหละ สีส้มๆนี่แหละ นะครับ โอเค เสร็จแล้วลอง validate สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง run กันดูว่าจะเป็นยังไง เคลียร์ก่อน ไปที่ analyze นะครับ เลือก analyze all static อ่ะ ลองมาดูผลนะครับ result view เลือก combination อ่า นี่ มันมารับ พื้นชั้นชั้นล่างแล้ว แต่ว่าแต่ว่า ปัญหาที่เกิดก็คือ เห็นไหมครับ มันเกิดการยืดตัว ของตัวลิงก์ สังเกตว่าตรงนี้ deflection มันเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ไป สี่จุดห้า เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นลิงก์ที่ไม่น่าจะถูกต้องตามสมมติฐานเราคือมันไม่ไม่น่าจะยืดถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้ทำไง เราก็ต้องมาเปลี่ยนกลับมาที่ structural structural view นะครับ ผมก็ครอบแบบนี้เลือกทั้งหมด สิ่งที่ผมต้องเลือกคือ element span นะครับ อ่า แล้วก็ เราไม่อยากให้มันยืด มีอ่า elongation นะครับ เราก็เพิ่ม เอ เอ็กซ์ เข้าไป เพราะว่า เอ เอ็กซ์ ก็คือ A ด้านที่เป็น ตามแนวแกนนะครับ x x แกน x ของทุก member เนี่ยจะวิ่งตามแนวความยาว ของ member ตลอดนะครับ อ่ะ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น หนึ่ง e สิบนะครับ ใหญ่ๆไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมเมื่อกี้นี้ผมผมลืมให้ดูก็คือตัว release นะครับ อันนี้ปกติมันเป็น fix fix อยู่แล้วนะครับ ตัวตัว default ของตัว element เนี่ย แต่ว่าตัวที่เป็นคานเนี่ย อันนี้แล้วแต่คอนเซปต์ของแต่ละคนเลย ถ้าจะทำเป็น pin ก็ได้นะครับ ภาระมันก็ตกไปอยู่กับตัวลิงก์ใช่ไหมครับ ผมลองเป็น pin ดูเลยแล้วกัน เฉพาะตัวคานตัวล่างนะ แต่ตัวลิงก์ผมเป็น fix นะครับ ไม่ต้องการให้มันมี การเคลื่อนตัวหรือว่าการหมุนการบิดนะครับ โอเคอ่ะลอง run ใหม่ ปึ๊บครับอ่าดู result view อ่าเห็นไหมครับ มันไม่หดแล้ว ไปตามกันแล้ว ทีนี้ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ นี้เรามาดู bending moment diagram บ้าง เดี๋ยวผมปิด deflection ก่อน นะครับ ก็จะมี deflection เออมี bending moment ตาม คานตัวบนที่เราเอาลิงก์เนี่ยไปฝากไว้นะครับ จะมีที่คานตัวล่างนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มันมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะว่า มันมันมีค่า density อยู่เออมีค่า A อยู่นิดนึงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็เลยมี โมเมนต์เกิดขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ ไม่ไม่มี นัยสำคัญอะไร นะครับ ก็ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใส่ตัวลิงก์เข้าไปเพื่อ ออกแบบหรือว่าวิเคราะห์คานที่รับพื้นต่างระดับกันนะครับ ก็ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมีปัญหานี้นะครับ ขอบคุณครับ